ก็ จากสภาวะโควิดที่ผ่านมา 2 ปีกว่านะคะก็ เราก็ไม่ได้มีกิจกรรมพิเศษอย่างนี้นะก็วันนี้ก็เลยจัดเป็นงานเปิดตัวนะคะเพื่อที่จะเรียกว่าไงทวงคืนความสุขให้กับแฟนบอลการท่าเรือนะคะโดยที่ปีนี้เองเนี่ยแป้งเชื่อว่าท่าเรือมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะเราจัดอุ่นเครื่องไปหลายครั้งแล้วก็ได้รับผลออกมาค่อนข้างที่จะเรียกว่าพอใจในระดับหนึ่งนะคะปีนี้เองก็จะมีการเสริมตัวผู้เล่นต่างชาติมาหลายคนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแฮมิลตันนะคะที่มาจากหนองบัวพิชนะคะหรือแอร์ตันนะคะหรือปูโตรสนะคะที่เป็น โควต้าเอเชียของเรานะคะแล้วก็ยังมีปินโต้นะคะเนเกบ้านะคะขณะเดียวกันนะคะผู้เล่น คนไทยเองเราก็เสริมมานะคะอีกหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็น เบนจามินเดวิสนะคะหรือ กุสตาฟนะคะแล้วก็ยังมีเซฟสุพนันท์แบ็คขวาเนื่องจากว่าขณะนี้ฟิลิปโรเลอร์ยังบาดเจ็บอยู่นะรักษาตัวอยู่ที่เยอรมันแต่ก็คาดว่าฟิลิปโรเลอร์เองน่าจะกลับมาได้ในช่วงเดือนกันยายน นะคะและเควินเองก็กลับมาแล้วนะคะค่ะ
เราตั้งเป้าไว้
8 ปีแล้วค่ะปีนี้ต้องสำเร็จแล้วล่ะ อยากได้เลยอ่ะก็มันมีการแข่งขัน3ถ้วยใช่ไหมคะ
ค่ะได้ทราบว่ามีการลดราคาบัตรด้วยค่ะย้ำอีกนิดนึง
อ๋อค่ะแล้วก็ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นปีที่เศรษฐกิจไม่ดีจริงๆนะคะเราเองก็อยากให้แฟนบอลได้เข้ามาดูเราเยอะๆนะคะเพราะก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเข้ามาในสนามแห่งนี้นะคะมันก็เป็นชุมชนหนึ่งของเขานะคะทุกคนมีความสำคัญว่าโดยเฉพาะแป้งนี่ตั้งแต่มาทำฟุตบอลท่าเรือได้8 ปีก็มีความผูกพันกับสโมสรมากนะคะแป้งก็แน่นอนค่ะเรามองถึงชัยชนะในเกมฟุตบอลแต่ว่าความสุขของทุกคนนะคะที่เป็นทุกภาคส่วน stakeholder ที่เกี่ยวข้องทุกคนโดยเฉพาะท่าเรือก็ได้ชื่อว่ามีแฟนบอลเยอะแฟนบอล hardcore แฟนบอลมาด้วยใจเราก็เลยจึงคืนใจแลกใจให้กันนะคะโดยที่แป้งก็ทำการลดราคาบัตรจากธรรมดานะคะโซนที่มีหลังคา180 บาทก็เหลือ100 บาทแล้วก็โซน B C D นะคะหลังโกอะไรทุกอย่างเนี่ยเหลือ50 บาทจาก120 บาทเหลือ50 บาทนะคะ เฉพาะในเลขหนึ่งนะคะเพราะแป้งคิดว่าทุกคนเองก็คงอยากจะมาชม กีฬาที่เขารักที่สนามพิสเตเดียมแห่งนี้ก็เจอกันวันที่ 14 สิงหาคมนะคะเกมแรกนะคะก็เป็นเกมเหย้าที่บ้านของเราแพนสเตเดียมนะคะเจอกับลำพูนวอริเออร์น้องใหม่ที่น่ากลัวทีเดียวค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นในรอบ 6 ปีนะคะแป้งทำมา 8 ปีวันนี้ในรอบ 6 ปีที่เรากลับมาใช้โค้ชชาวต่างชาตินั่นคือสกอตคูเปอร์นะคะโค้ชต่างชาติคนสุดท้ายที่เราใช้ก็คือวาดานะคะที่ พาเรานะคะร่วมกับเจเด็ดมิล่าพาเราขึ้นชั้นมาจากตอนที่ปีแรกที่แป้งทำ เข้ามาปีแรกแล้วก็ออกไปค่ะ ปีที่แล้วผลงานอาจจะไม่ค่อยดีนะคะปีนี้พวกเราจะพยายามเต็มที่นะคะ จะเห็นว่าเราค่อนข้างจะปรับลุคนะคะไม่ว่าจะเป็นนักบอลหรือว่าสไตล์การทำงานนะคะก็เพื่อที่ว่าแป้งก็คิดว่า ฟุตบอลมันเป็น กีฬา มวลชนเป็นกีฬาแห่งความสุขโดยเฉพาะหายากนะคะที่จะมีสนามใจกลางกรุงเทพแฟนบอลท่าเรือเนี่ยแป้งคิดว่าไม่ใช่อยู่เฉพาะในย่านคลองเตยหรือท่าเรือเท่านั้นแป้งคิดว่ามีอยู่มากมายนะคะแล้วก็ไม่ใช่จำกัดอยู่แค่คนไทยนะคะแป้ง ฝรั่งชาวต่างชาติเองก็เยอะนะก็อยากทำให้สนามแห่งนี้นะคะเป็นสนามที่เข้ามาแล้วมี passion มีศรัทธานะคะมีแรงบันดาลใจนะคะก็อย่างที่บอกนะคะท่าเรือเนี่ยก็แป้งรักท่าเรือมากอยู่ในสายเลือดอยู่ในเส้นเลือดเลย
โอเคขอบพระคุณค่ะพี่ครบแล้วนะคะ ค่ะ
มั่นใจทุกปีแต่ปีที่เรายอมรับนะว่าจิตใจตกต่ำมากเพราะจบในอันดับที่ไม่สวยเลยแต่ก็ทุกทีมก็เก่งอย่างที่แป้งพูดเสมอนะคะทุกทีมมีพัฒนาการนะคะปีนี้เราเองก็ เราทำการบ้านหนักมากค่ะ ก็ถึงเวลาที่สิงห์จะต้องคำรามนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆและขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติมานะคะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยววันนี้มีอุ่นเครื่องนะคะอุ่นเบาๆนะคะ